แกมันก็เป็นอีเมียงูทุกคนแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแหละว่าแกเมียงู
นี่นา จะชิงหมามาเกิดเหรอ ถึงได้เห่าไปทั่ว วิชุดา เธอควรจะพาน้องสาวเธอไปหาหมอบ้างนะ จะได้เลิกบ้าสักที ถามว่ากดดันในละครรีเมคไหมไม่ได้กดดันในเรื่องของละครรีเมคแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นคำว่าแม่เบี้ยอย่างที่นาวบอกไปตอนแรกว่าทุกคนจะคาดหวังว่ามันต้องเซ็กซี่มันต้องเย้ายวนมันต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบกดดันนิดนึงละเราเริ่มแบบเฮ้ย ยังไงยังไงยังไงดีวะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้มาอ่านบทจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าเรื่องนี้ดราม่ายืนหนึ่งดราม่ายืนหนึ่งส่วนอีโรติกอ่ะเป็นรองพูดเลย
ค่ะ
คือ หนึ่งเลยเนี่ยตอนที่นาวอ่านบทอะนาวทราบอยู่แล้วว่านาวต้องเล่นกับ CG ก็คือต้องเล่นคนเดียวคือนี้คือเราทราบอยู่แล้วเราพยายาม เข้าใจ inner ตัวละครณเวลาตอนนั้นให้มากที่สุดแล้วเราก็ไปดูหน้าเซตเอาว่า blocking มันเป็นยังไง ผู้กำกับต้องการแบบไหน งูเขาจะเลื้อยไปทางไหนนะหรืออะไรเงี้ยคือจะมีการซ้อมกับงูที่เป็นตุ๊กตาจะเห็นว่าเบื้องหลังมันจะมีตุ๊กตางูตัวใหญ่ๆสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ใช่ผู้ช่วยก็จะมาแบบ <coughs> มาเลื้อยให้ดูก็คือเหมือนถือแล้วก็เดินเดินไปให้เราแบบให้เรามองให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะมีการซ้อมกันอยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะชอบหลายๆฉากมากฉากที่คุยกับคุณแล้วมากอดอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งฉากแต่ที่ชอบมากที่สุด คือเป็นฉากที่ยังไม่ได้ on air แต่ว่า
อ่า
ที่ ใช่เป็นฉากที่คนดูจะเห็นว่าการผิดศีลธรรม มันมีกรรมที่ตามสนองเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยการถ่ายทำ มีจบแบบสองแบบด้วยเราถ่าย แบบ
แป๊บหนึ่งพี่นาวไม่เคยพี่เอก็ไม่ได้บอกมาจ่างนะว่าแบบ มีจบแบบสองฉากแบบสองอย่างอะไรอย่างเงี้ย
คือเราอ่ะเราถ่ายไว้สองแบบ ในการถ่ายทำนะเราถ่ายไว้สองแบบแต่ตอนจบเนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนที่จะมา on air อ๋อยากเลยคำถามยากมาก <laughs> พอๆกันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเลือก
ต้องเลือกค่ะต้องเลือก
ต้องเลือกเหรอคะ งั้นขอเลือกเป็นพี่นิวแล้วกันค่ะ
อ่า <laughs>